เอาเปิดภาพมาเปิดพาเดินป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา ชมป่าไม้สวยงาม พาเดินป่าเที่ยวชมธรรมชาติ ช่วงหน้าฝน เดินป่าพี่น้อง เดินป่าขึ้นเขาวันนี้ พาขึ้นเขาเที่ยวชม ป่าไม้สวยงาม ธรรมชาติไม่มีใครตัดบนภูเขา พาชมป่าไม้สวยงาม เดินป่าไปในห้องเดินป่า พาชมธรรมชาติบ้านเฮา อ้อหินสวยพาชมหินสวย หินสวยงาม ขี้ไข่น้ำ ขี้ไข่น้ำป่าสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา ชมหินสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่ พาย่างป่า พาเดินป่าพาเที่ยวป่าภูเขา ป่าเขาลำเนาไพร เดินทางไปน้ำตกนางนอน กกใหม่ กกแต่ กกแต่ก็ยังงามอยู่ กกแต่ก็ยังงามสวยงาม พาชมธรรมชาติบ้านเรา พาเขาลำเนาไพร เดินป่าพาชมธรรมชาติโอ้ จะมีแมว โดไม่รู้ลมเต็มเลยพี่น้องโดไม่รู้ลม ยาสมุนไพรโดไม่รู้ลม บนเขาธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่า พาชมธรรมชาติ บ้านเรา สวยงามสวยงามพี่น้อง มันจะเห็นบ่เกิดมันเห็นเห็นได้ดอกอยู่ เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา ทางกันไฟ เดินตามทางกันไฟชมธรรมชาติ ป่าสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา หินสวย เดินทางลงน้ำตกนางนอน ชมป่าไม้ ช่วงหน้าฝน ต้นเข่งเขาว่าต้นเข่งต้นเข่ง เอาเบิ่งเชียร์มันเถอะพี่น้อง มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อาจารย์ด้วยจะขอบพระคุณยิ่ง สาธุสาธุสาธุอ้าวเบิ่งเชียร์มันเหิบเด้อ